I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ราชารถเกี่ยวซิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อมาเจอเจอกันตอนเช้า อ่า แต่เช้าพี่น้อง อ่า มาฮอด อ่า บ้านนาขามพี่น้อง บ้านนาขาม อ่าอำเภอวังยางตำบลวังยางพี่น้อง อ่า จังหวัดนครพนมพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาฮอด มาพบพ้อ อ่า ตอนเช้า หนาวพี่น้องอากาศหนาวหนาวครับเนาะ ก็มาบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้อง เนาะก็ได้มาเฮ็ดรถเกี่ยวให้พี่น้องนะมื้อนี้ครับ มาฮอดจอดถึงคือเก่าพี่น้องมาฮอด บ้านเกิดเมืองนอนกะมื้อนี้ก็ขออนุญาตเว้าภาษา อ่าบ้านเกิดพี่น้องเนาะภาษาย้อย้อนาแกพี่น้องนครพนมนะครับ ก็สิขออนุญาตเว้าภาษา เดิมๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ เนาะก็มาฮอดดิสรถเกี่ยวเพิ่นก็เป็นรถรุ่นเก่าครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี เฮ็ดอะไรมันนี่ เอิ้นหยังมาเฮ็ดหยังมานี่นะ
อ่าคุณวจิตอันสั่ง
<coughs> เฮ็ดเกี่ยวดันกระเทินบ่
ครับ จะดังกระทืนแล้วคุณรอนะ
อืมรถแล้วมันได้เฮ็ดอิหยังรถเราเป็นรถรุ่นเก่าตัวนี้
ครับ
รถรุ่นเก่า
อืม
รถเดิมๆ ดี ซี เจ็ดสิบ จี
โอ้เราบ่เฮ็ดอิหยังเลย
รุ่นเก่า ฮะ
รถเดิมๆเบิดเลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ยังไม่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
สเตอร์เดิม เจ้าเป็นไผซะ ชื่อว่าจั่งใดผมรู้จักเจ้าอยู่บ่
ผม ซื้อดาบครับ
โอ้ที่ว่าเอิ้นเพิ่นว่าดาบดาบน่ะบ่เพิ่นบอกบอกอยู่ว่างหันนี่
เมน
เออ มื้อนี้เฮ็ดสุดน้อยเนาะ
อืมเพิ่นว่าเฮ็ดสุดน้อย สุดธรรมดา
เออชื่อธรรมดาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าเนาะ
เออเฮ็ดสุดธรรมดาสุดน้อย
ที่ที่ตัวตัวตัวนั้นเราอะ
<coughs> แม่นทดลองให้นำ
แม่นค่ะ
เออ อยู่อยู่บ้านหยังเจ้านั่น
มันนะขาม
อยู่บ้านนาขามบ่
นะขามนะขาม
อ๋อ เจ้าโรงเรียนอยู่อยู่ไสตะเกา
นี่ดินี่นะครับนะครับจุดป่วยนี่เลย
โรงเรียนอยู่นี่บ่
ครับ
ประมาณเท่าใดเจ้านั่นเป็นอ้ายผมจักปี
อายุผมหกสิบไปห้าสิบตัวห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
สิบเอ็ด
ตอนเจ้าโรงเรียนผมกับที่โรงเรียนอยู่นำกันนี่แหละคิดว่า
ก็เขาบัณฑิตลุ้นเขาบัณฑิต เขาอีนางเขาจะพ่อเลย
รุ่นรุ่นไหนก็
ครับลุ้นเขาบัณฑิตนี่แหละเนี่ยบัณฑิตอีนางครับข้อง
โอ้ทองบ่
ท่องท่องเป็นตะกองนะ
กุญแจรถเสียไปแล้วบ่
ยังมีอยู่
เสียไว้มันติด
บ่ติดบ่
แม่น
เฮ็ดอะไรมันสิติดบัดนี้
เนี่ยหมวย บีบเข้าเปล่านั่นมันสัตว์ประสาท
ฮะ ลองสตาร์ทเบิ่ง
เอาอยู่ซอยซอยซอยบ้านซอยมันได้คุ้นเคยญาติเถอะ
โอ้ย
สวัสดี
ก็จะอยากเกี่ยวข้าวเลยหลางไว้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคนมันจะป่วยนะจะหูจักบ่นะ
ฮะ
เนาะ
ผู้มันจะบ่อย
ครูหยัง
ผู้จักอยู่บ่ติ
คนมันจะป่วยหูจักหูจักอยู่บ่ว่ามันป่วยคือกันนะ
เพื่อนได้สอนบ่ติ
ชื่อว่าจังไดครู
บ่ได้แม่นครู
เหมือนคู่
ว่าบ่แม่นครูคน
คน
คนคนมัน
เออ
แน่คนกับครูก็สิอันเดียวกันนั่นตัว
จะป่วย
อยู่บ้านสปอยบ่ เป็นเป็นเล่ามาจากทางไหน
เราเรื่องไหน
รู้จักผมอยู่บ่ เฮ้ยบ่จัก
บ่จัก
บ่จื้อบ่จื้อ
บ่จื้อ ว้าอยู่บ้านสปอยผมต้องรู้จักผมไหม
แม่นไผ
ฮะ
ได้ฝ่ายหาย
อ่า
เนาะสิติดเลยนะ
ชื่อว่าหยัง
ซื้อบักซ่าเนาะลูกตู้กงแพงลูกยายแฮมตะเก่ารู้จักอยู่บ่
โอ้
ฮะ
ย
เออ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 
แม่นบ่
เอาก็แม่นเนาะ เจ้าเป็นไผเอา ขอให้ฟังก่อน เป็นไผเจ้าเป็นไผ
โอ๊ย ไปอยู่บ้านกุลคำตั้งแต่น้อย
เออ เออก็ไปแต่น้อยหมดเลย
เออ
ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยแต่ว่าเฮ้ยกลางวัน
ที่ก็อยู่นำกันนั่นแหล้ว
เพื่อนอยู่หน้าวัด
มัน
ใหญ่นำกันกินนำกันหั่น
เออมันซื้อว่าจะได้เอาเจ้านั่น
เพชร
ว่าความเมื่อ
เฮ็ด
เออเพื่อนนั่นไปแดงหั่นเด้เขาอันนั้นเขา
อยากปลาลิ
อ๋อ
อีกนั้นเป็นอะไร
เจ้าเนี่ยบ่
เออ
เอ้ยเพชรบ่นี่
เออ
ลูกปลาแดง
เออ
การเทือนหันหน้าใส่กันเด้
แม่นหั่นแหละ
อ๋อ
ตีจนเจ็บหนมือ
เนาะ
ตีจนเจ็บหนมือ
โอ้ยมาพอพี่น้องแล้วบานนี้
ตีจนเจ็บหนมือ
ไปข้างนอกกันนะมัน
เออ เป็นอะไรเขาเป็นอะไรทางนั้นนะเขาบ่ไป
ก็ ก็สมบูรณ์ดีอยู่ครับก็
ตีจนเจ็บหนมือเลยนะ ดีใจแฮง เออ
อัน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 รถเจ้าบ่นี่นะ
รถลุง
รถลุงบ่
เออผัวเอ้ยแหละนั่นนะ
อ๋อบางยานี่นะบ่
เออเออ
อ๋อ ปัด เนาะโอ้ดนเลยเด้บ่ได้เห็นกันนั่น
ไม่
เพชรเพชร
ไปตั้งแต่ยังน้อยๆแล้วว่าลูกหลานเนาะ
เออเออลูกหลา
อืม
ไปอายุเก้าขวบเนาะโรงเรียนอยู่ปสาม ค่อยไปนะ
อืม
ตอนนั้นก็เห็นเจ้าอยู่ได้เจ้าน่ะเป็นสาวแล้ว
เห็นเลยเลย เขาเอ้ย
ก็ตอน ตอนนั้นก็สิเป็นเป็นสาวในซ้ำน้อยนะบ้างเจ้านั่นน่ะ ผมรู้สึกอยู่
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่แต่ว่าแต่งตัวมักแต่งตัวไปเฮ็ดหมู่นำผู้สาว
บ่ อือฮึ
เฮ็ดนำเขาเอ้ย เอ้ยลานเลยเขาเอ้ยลานเขานางลันนี่
เออ เออเออ
ลานนี่ก็เป็นเอื้อยรุ่นใหญ่อีกแต่ว่าไปนำเขาตลอด
เออ อืม
ไปนอนอยู่ในหันไปกินอยู่หันเฮ้ยเนาะ
เขาฟังมันไหล มันบ่คุ้มดอกเกี่ยวกันนะ
เป็นจังได
ขี้ขาด
บันได้เราเฮ็ดอยู่บ่เขาเนาะปังเราเฮ็ดอยู่ปีประบัน
ไปหาเพื่อนก่อนก็ ยังหายเลย ฮะ ฮะ
บอกคนเจ้าอ่ะ บอกคนเจ้าอีกหน่อยอยู่ มันสิบ่อยู่เด้อ มันตกแล้ว หูอันนี้ หูล็อกน็อตไว้
ต้องผมจอกขึ้นมา
โอ้ยดูสิเจ็บฟาดฟาดตีนมา
ฮะ ออกง่ายดีป่ะ มันเป็นรถรุ่นเก่าพี่น้องนี่ครับ รถรุ่นเก่ารุ่นแรก ดี ซี เจ็ดสิบ จี รุ่นเก่า รุ่นแรก มันเป็นเกลียวตั้งพี่น้องนี่ครับ มันเป็นเกลียวตั้งต้องเฮ็ดให้เป็นเกลียวดัน กระถอดหุ้มโพออกพี่น้องครับ มื่อนี้มาดัดแปลงเกลียวตั้งให้เป็นเกลียวล้มพี่น้องมาดัดเป็นเกลียวดันเกลียวดันกระเทิน สูตรราชารถเกี่ยวซิ่ง นิ้วมันเปลี่ยนนิ้วตัวใดให้เพิ่น เป็นยังดีบ่ ถ้ามันบ่ดีก็เอานิ้วนิ้วเฮามีอยู่บ่เอามาใส่เพิ่นสองนิ้วก็ได้ บ่เป็นหยังดอกให้มันดีให้มันดีขึ้นนะ บูทตัวนี้ก็ให้เพิ่นเอาใส่ให้เพิ่นตัวใดที่มันดีแล้วก็เปลี่ยนนิ้วให้เพิ่นใหม่เลย นี่เฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ดให้เอื้อย มื้อนี้มาเฮ็ดรถให้พี่น้องครับ เนาะบ่เคยพบพ้อกันจักเทื่อพี่น้องเนาะดนแล้วหลายสิบปีแล้วพี่น้อง สามสิบ สี่สิบปีพี่น้องเนาะบ่ได้พบพ้อกันสี่สิบปีนะ อ่ามาถามว่าเป็นลูกเต้าผู้ใด บัดได้แท้เฮือนติดกันตะกี้พี่น้องเนาะตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นให้หลังครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะมาบ้านเกิดเมืองนอนพี่น้อง รถเพิ่นก็ได้ เฮ็ดสายพานรองซี่มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ตู้เบาคือที่ตัดบ่ได้เพราะว่าตู้เบามัน แขวมันแขวมันแหลมแล้วพี่น้อง <coughs> คันนี้แขวมันแหลมนะครับ <coughs> รถเดิมๆบ่เคยแต่งเคยหยังพี่น้อง เอ่อแต่งแต่ สายพานร่องซี่ซื่อๆนะสเตอร์บ่ได้ทดบ่ได้ทดหยังตู้เบาบ่ได้ตัด บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเนาะเดิมๆครับเบิ่งว่าเพิ่นยกฝาตู้ขึ้นบ่ <coughs> ฝาตู้บ่ได้ยกครับ แล้วก็ เอ่อนิ้ว นิ้วตู้นวดพี่น้องแหลมครับ ก็ตัดบ่ได้นะ เพิ่นเปลี่ยนตะแกรงมาบ่ เพิ่นใส่ตะแกรงซิ่งครับ ข้างบนก็ใส่ตะแกรงซิ่งข้างล่างก็ใส่ตะแกรงซิ่ง ก็มาเฮ็ดเกี่ยวดันให้มื้อนี้อย่างเดียวครับแล้วก็ทดรอบให้ อย่างอื่นบ่ได้เฮ็ดหยังครับ ระบบขับนิ่มนี่นิ่มอีหลีพี่น้องอ่อนครับ เพิ่นแต่งแล้วเรียบร้อย <coughs> รถพี่น้องกันพี่น้องครับ เงื่อนติดกัน หันหน้าใส่กันเลยพี่น้อง คนละฝากทางครับกับเจ้าของรถคันนี้ แต่ว่าหันบ่แม่นอยู่หม่องนี้ได้พี่น้องมันอยู่ในบ้านบ้านสมปอยนะครับอันนี้เป็นบ้านนาขาม ตะกี้มันเป็นบ้านนาขาม อ่าบ้านนาขามกับบ้านสมปอยนะ มันจะเป็นโรงเรียนเดียวกันนะพี่น้องโรงเรียนนี่นี่ครับเพื่อนมันก็ติดโรงเรียนนี่ครับผมก็โรงเรียนอยู่นี่แหละพี่น้องครับนี่ โรงเรียน นาขามส้มปล่อยนะซื้อโรงเรียนนะครับ อ่าโรงสองบ้านในโรงเรียนอันเดียวกันครับแต่ว่าเป็นอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมพี่น้องวันนี้ เพิ่นเพิ่นแยกวังยางนะพี่น้อง ตะกี้มันเป็นบ้านวังยางคือตำบลวังยางนะ อ่าวันนี้ ตำบลวังยางก็มาเป็นอำเภอวังยางตำบลวังยาง นะครับจังหวัดนครพนมวันนี้ก็เลยแยกออกนะบ้านสปอยก็เป็น เป็นอำเภอนาแก บ้านนาขามก็เป็นอำเภอวังยางนะครับบัดนี้ เอ่อแต่ว่าโรงเรียนเดียวกันคือเก่านะพี่น้องสองอำเภอครับสองอำเภอโรงเรียนเดียวกันนะ เออมาพบพ้อกัน ตอน อายุหลายแล้วพี่น้องเนาะ ห่างกันตั้งแต่อายุเก้าขวบครับจนมาฮอด สี่สิบห้าสิบปีแล้วพี่น้องก็ เลยเวลาเลยมา สี่สิบปีพี่น้องจะมาพบพ้อกันอีกทีนึงนะมาฮอดก็มาถามพี่น้องจำกันบ่ได้นะครับ มาถามมาเป็นลูกเต้าเล่าไผเนาะ ก็เลยฮู้จักกันพี่น้องดีใจครับเนาะ ได้มาพบพ้อเอื้อยนะพี่น้องเนาะ เป็นเอื้อยเพิ่นเป็นเอื้อยนะ ครับตอนนี้แม่บ้านกำลังถอดฮูโพนะพี่น้อง ก็ผมก็ ถ่านะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะก็เลยถ่าให้เพิ่นถอดฮูโพออก เฮ็ดหลายคนบ่ได้ดอกพี่น้องมันอันนั้นกันนะครับให้เพิ่นเฮ็ด แม่บ้านผมก็ถึกอุบัติเหตุพี่น้อง เมื่อนั้นไปซกยกสุดนิ้วโนมลงรถร้อยแปดเอ็กนะพี่น้องครับ นี่นะรถพยาบาลอ่าอยู่ อ่าร้อยเอ็ดนะอันนี้นี่พี่น้องนะครับยกลงแล้วอันนี้มันหมุนนะครับ เอาลงสองคนนะพี่น้องมันมีไฟซอยนะ มันหนีบเด้พี่น้องมาเนี่ยเนาะนี่ มันหนีบ หนังสีกไปเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้นั่น เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เซาอยู่พี่น้องมันอักเสบครับ เนาะอันนี้ก็อดอดเฮ็ดซื่อๆเด้ อ่าน้ำคืนมากับนอนไห้อยู่พนานะปวดนะวันนี้ก็เลยสิพาเมื่อบ้านเด้พี่น้องเนาะเฮ็ดรถคันนี้แล้วสิเมื่อบ้านเด้อพี่น้องเนาะ อันท่านต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะสิวนกลับมาอีกเนาะเพราะว่ายังบ่ได้ฮอดยามเกี่ยวข้าวง่ายดอก อ่าผมจะวนกลับมายังสิมีอุดรนะพี่น้องเนาะต้องต้องไปอุดร อ่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ย อ่า อำเภอหนองบัวซอบ่ยังมีนะพี่น้องเพิ่นจองคิวมาเป็นเกียวดันสเตนเลสรถร้อยร้อยห้า ร้อยห้าเอ็ก อ่า อีกจัก อาทิตย์กลัวๆพี่น้องเนาะ อ่าจังสิไปใส่เพิ่นนะเพิ่นค่าตัดอ้อยอยู่พี่น้องนะเพิ่นเพิ่นบ่ว่างนะเพิ่นโทรมาหาผมแล้วก็เพิ่นบอกว่าตอนนี้มีเวียกมีการมีงานเพิ่นตัดอ้อยอยู่นะก็เลยว่าเออ จังจังไปเฮ็ดนะเดี๋ยวผมก็มีมีมีคนจองคิวเนาะทั้งหนองบัวลำพูทั้งเมืองเลยทั้ง ชัยภูมิมีนะ อ่าทั้งภาคภาคเหนือมีพี่น้องจังหวัดแพร่ก็ยังมีอยู่เด้อผมสิไปเฮ็ดให้อยู่จังหวัดแพร่เนาะเท่าอันทพ่อนะเพิ่นก็จองคิวมาแต่ปีกายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นนะเฮ็ดบ่ทันครับ หรือเพิ่นเฮ็ดแล้วก็บ่จักเนาะเพิ่นได้โทรไปถามเพิ่นอยู่เนาะ สิเมื่อบ้านซะก่อนพี่น้องเมื่อพักเอาพาเมียเมื่อหาหมอหายากินรักษาก่อนเพราะว่ามือบวมแห้งซะเหลือเกินพี่น้องเนาะใส่ ใส่งานได้มือมือเดียวครับมือนึงก็บ่คล่องนะ ก็อีตนศาสตร์นะพี่น้องครับก็เลยพาสิพาเมื่อบ้านก่อนเนาะเฮ็ดแล้วคันนี้สิเมื่อบ้านซะก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อผู้ผู้ถาเนาะก็ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิวนกลับมาคือเก่าเด้เนาะเมื่อเมื่อพักผ่อน อันน้อยเดียวเนาะเนาะบ่โดนดอกพี่น้องเนาะ อ่าจังสิกลับวนกลับมาเฮ็ดคือเก่าเด้เนาะผู้ใดสิเฮ็ดต้องการต้องการจะเฮ็ดรถเกี่ยวก็ สนใจก็โทรมาทักมาพี่น้องเนาะ อ่าผมก็สิแล่นเฮ็ดให้ฮอดบ้านฮอดช่องพี่น้องคือเก่า อ่า ตอนนี้ก็ ยืนเว้า ฝอยถ่าพี่น้องเนาะ ฝอยถ่าเพราะว่าแม่บ้านกำลังถอด อันนี้อยู่เนาะ ก็เฮ็ดมือเดียวพี่น้องอีกมือนึงก็ เพิ่นก็เจ็บนะครับเฮ็ดมือเดียว อ่า ผมก็ยืนเว้าซะก่อนพี่น้องเนาะสั่นก็บ่ได้เว้านะคันไปเฮ็ดแทนก็สิบ่ได้เว้าครับ ก็สิได้เมื่อบ้านก่อนเนาะเฮ็ดคันนี้แล้วก็เมื่อบ้านเด้จังสิวนกลับมาใหม่เนาะพาลูกพาเมียเมื่อรักษาก่อนเนาะ มันอักเสบพี่น้องมันอักเสบนะบ่มีเวลาสิไปหาหมอดอกมื้อนึงก็ไปบ้านนึงมื้อนึงก็ไปบ้านนึง เนาะกันไปหาหมอก็สิเสียเวลาก็สิไปไปบ่ฮอดบ้านพี่น้องจังซี่นะครับ เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยมาพี่น้องเพิ่นอ่า สิมากราบไหว้รถก่อนเด้เนาะปรุงค่ายผมก่อน ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี รุ่นเก่าเกี่ยวตั้งพี่น้องกะแล้วเรียบร้อยครับ เกี่ยวดันกระเทินสูตรราชารถเกี่ยวซิ่ง รถเกี่ยวตั้ง เฮ็ดให้เป็นเกี่ยวล้มเป็นเกี่ยวดันกระเทินพี่น้อง ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี รุ่นเก่ารุ่นแรกพี่น้องวันนี้กะแล้วเรียบร้อยครับ บ้านนาขาม ตำบลวังยางอำเภอวังยางจังหวัดนครพนม เออเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเนาะแดดไล่ง่ายเข้ามาห่มครับ ก็มาเฮ็ดอยู่ห่มแล้วเรียบร้อยบัดนี้ก็สิย่างรถออกไปใส่ นิ้วโน้มพี่น้องครับอยู่หุ่นครับเพราะกันหามาบ่ไหวดอก ต้องย่างรถไปใส่ไปซุบใส่อยู่หุ่นนะพี่น้อง แดดไล่ ยังบ่กินข้าวเช้าอยู่ตอนนี้ครับเดี๋ยว สิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยซะก่อนจังสิกินข้าวเช้าเนาะจังล้างมือทีเดียวนะพี่น้องเนาะก็เหตุการณ์เสร็จสิ้นเด้เนาะเดี๋ยวผมสิย่างรถไป อ่าไปใส่ สุดนิ้วโน้มพี่น้อง
อีกบาทนึงมั้ง ขับนิ่มบ่ ฮะ ขับนิ่มพอดีแล้วบ่ ขับนิ่มพอดีแล้วบ่ คันเฮ็ดม่วนหลายมันสิมันสิ
เจ้าของรถพี่น้องรถพี่น้อง รถจอดบ่อยู่ครับ แต่งให้ไหม รถสภาพยังดีๆเลยพี่น้องนะรถรุ่นนี้ครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ เข้าเกียร์บ้าง จอดจอดบ้างจอด อยู่แล้ว ไอ้